วิชาภาษาไทย เรื่องคำที่มีอักษรนำ ตอนคำที่มีหอหีบนำอักษรต่ำที่ออกเสียงสองพยางค์ คำที่มีอักษรนำเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูง ได้แก่ ขอไข่ ชอชิง ผอผึ้ง ฝอฝา สอเสือ หอหีบ หรือเป็นอักษรกลาง ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปา และออ่าง ส่วนพยัญชนะตัวที่สองเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา และวอแหวน แล้วผสมสระเดียวกัน โดยพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ที่สองออกเสียงแบบมีหอหีบนำ ยกตัวอย่างคำที่มีหอหีบนำอักษรต่ำที่ออกเสียงสองพยางค์ เดี๋ยวจะให้เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงตามเลยนะคะ ขนม มีอักษรขอไข่นำ สะกดว่า ขออะขะ หอนอโอมอหนม อ่านว่า ขนม ถนน มีอักษรถอถุงนำ สะกดว่า ถออะถะ หอนอโอนอหนน อ่านว่า ถนน สนาม มีอักษรสอเสือนำ สะกดว่า สออะสะ หอนออามอหนาม อ่านว่า สนาม ฉลาม มีอักษรฉอฉิ่งนำ สะกดว่า ฉออะฉะ หอลออามอหลาม อ่านว่า ฉลาม ตลาด มีอักษรตอเต่านำ สะกดว่า ตออะตะ หอลออาดอลาด อ่านว่า ตลาด จมูก มีอักษรจอจานนำ สะกดว่า จออะจะ หอมออูกอหมูก อ่านว่า จมูก องุ่น มีอักษรออ่างนำ สะกดว่า ออะอะ หองออุ นองุน ไม้เอกงุ่น อ่านว่า องุ่น หลังจากที่เด็กๆ ได้ฝึกอ่านออกเสียงคำที่มีหอหีบนำอักษรต่ำเดี่ยว ที่ออกเสียงสองพยางค์ไปแล้วนะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำค่ะ ให้เด็กๆดูภาพที่คุณครูกำหนดให้ แล้วเขียนตามคำบอกให้ถูกต้องค่ะ พร้อมแล้วเตรียมสมุดและดินสอเลยค่ะ ถนน ตลาด องุ่น ฉลาม สนาม จมูก ขนม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วพบกันในตอนต่อไปค่ะ